คลิปนี้ไอรินจะแนะนำวิธีเลือกหนังสือเรียนภาษาเกาหลี เหมาะสำหรับคนที่เรียนด้วยตัวเองที่บ้านจากประสบการณ์ที่ไอรีนซื้อหนังสือมั่วๆไปแล้วเกือบ สามสิบ เล่ม ไม่อยากให้เพื่อนๆเสียดายเงินแบบไอรีน เอาแบบที่อ่านไม่เบื่อ เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
Wow.
รวมถึงใช้ในการเตรียมสอบ TOPIK และ เค ไอ ไอ พี ได้ด้วย หนึ่ง มีรูปสีประกอบทั้งเล่ม อย่าเลือกซื้อหนังสือเรียนที่มีแต่ตัวหนังสือเป็นพืชทั้งเล่ม เพราะหลายคนเห็นแล้วตาลายหมดอารมณ์อยากอ่าน สมัยนี้หนังสือใหม่ๆ จะมีการ์ตูนสีน่ารักน่ารักใช้เพื่อประกอบการอธิบาย
Wow.
นอกจากจะไม่ทำให้เราเบื่อแล้ว ยังช่วยทำให้เราจดจำได้ดีขึ้นด้วย เพราะว่าบางคนเนี่ยจดจำภาพได้ดีกว่าตัวอักษร สอง เสียงสนทนาที่คนเกาหลีพูดเองทุกหัวข้อ หนังสือเรียนภาษาเกาหลีที่ดีเนี่ยควรจะมีเสียงสนทนา เป็นตัวอย่างประโยคที่ใช้จริงในชีวิตประจำวัน และควรจะเป็นเสียงคนเกาหลีพูดเอง เพราะเราจะได้คุ้นชินกับสำเนียงเจ้าของภาษา เวลาเราฟังคนเกาหลีพูดก็จะได้คุ้นหู แต่บางพื้นที่ก็มีสำเนียงที่ต่างไป เช่นเกาะเชจู
Wow.
สาม เปรียบเทียบการใช้ไวยากรณ์ที่คล้ายกัน ไวยากรณ์ภาษาเกาหลีหลายไวยากรณ์เลยค่ะที่คล้ายกัน แล้วก็จะทำให้เราสับสนว่า เอ๊ะ แล้วมันใช้ต่างกันยังไง เช่น การใช้คำว่า เอ กับ เอ ซอ หนังสือเรียนภาษาเกาหลีที่ดี ก็ควรจะมีการเปรียบเทียบการใช้ให้ชัดเจนถึงความแตกต่าง สี่ มีแบบฝึกหัดทุกหัวข้อ ส่วนใหญ่ไม่ว่าหนังสือเล่มไหนก็น่าจะมีอยู่แล้วเนาะ ซึ่งทั้ง สี่ ข้อที่ไอรีนพูดมาเนี่ยรวมอยู่ในหนังสือ สาม เล่มนี้เลย เป็นหนังสือที่ไอรีนคัดมาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วค่ะ จาก สามสิบ เล่มที่ไอรีนมี เพื่อนๆไม่ต้องไปหาเองแล้วค่ะว่าเล่มไหนดี ดูจากรีวิวของลูกค้าที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ได้เลย
Wow.
แต่สุดท้ายไม่ว่าหนังสือจะดีแค่ไหน ถ้าเพื่อนๆไม่อ่านมันก็จบค่ะ แต่คิดว่าคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ เป็นคนที่เรียนภาษาเกาหลีแบบมีจุดมุ่งหมายอยู่แล้ว เช่น เพื่อการขอสัญชาติเกาหลี เพื่อการเปลี่ยนวีซ่า หรือเพื่อเพิ่มโอกาสในการหางานในเกาหลี เพราะอย่างที่เรารู้กันค่ะว่าถ้าเราพูดภาษาเกาหลีไม่ได้ โอกาสในการเลือกงานได้เนี่ยน้อยกว่ามากๆ แถมพอเราจะหางานเนี่ยก็ต้องผ่านนายหน้า ซึ่งไม่รู้ว่าเขาโดนหักไปกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นเพราะว่าเขาสื่อสารภาษาเกาหลีได้เนาะ เป็นอาชีพอย่างหนึ่ง ส่วนใครที่อยากจะหางานได้ด้วยตัวเองฟรีผ่านแอป ไอรีนทำคลิปสอนเอาไว้หลายคลิปแล้วค่ะ จะมีวีซ่าหรือไม่มีวีซ่าก็ได้ แต่เงื่อนไขแรกที่นายจ้างต้องการจากคนต่างชาติอย่างเราก็คือ ต้องพูดภาษาเกาหลีได้ ดังนั้นฝึกภาษาเกาหลีกันเถอะค่ะ สนใจหนังสือทั้งสามเล่มนี้ ทักหาไอรีนได้เลย